อย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับผู้อื่น เปรียบเทียบกับคนที่เหนือกว่าหรือต่ำกว่า ก็มีแต่จะทำให้คุณเป็นทุกข์นะคะ หากเปรียบเทียบกับคนที่เหนือกว่า คุณก็จะรู้สึกต่ำต้อย ส่งผลเสียต่อความภาคภูมิใจในตนเองของคุณ ยังไงโลกนี้ก็มีคนที่เจ๋งกว่าคุณ ถ้ามัวแต่เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับผู้อื่น คุณก็จะต้องใช้ชีวิตโดยรู้สึกต่ำต้อยกว่าผู้อื่นไปชั่วชีวิตเลยนะคะ ในทางกลับกันนะคะ ความรู้สึกเหนือกว่า ซึ่งได้จากการดูถูกคนที่ด้อยกว่า เป็นสิ่งที่ไม่มีค่าอะไรเลยนะ ความคิดที่ว่ายังมีคนแย่กว่าเราอีกเยอะ สบายใจจัง เป็นแนวคิดที่ถอยหลังลงคลองมากๆเลยนะคะ หากเอาแต่สบายใจที่ได้เปรียบเทียบกับคนที่ด้อยกว่า คุณก็จะเริ่มรู้สึกไม่อยากพัฒนาตัวเอง ทิ้งความคิดนั้นไปเดี๋ยวนี้เลยค่ะ คนเดียวที่คุณควรจะใช้นะคะ เป็นตัวเปรียบเทียบนะ ก็คือตัวคุณในอดีต คุณมั่นใจไหมว่าจะชนะนะ หากต้องการแข่งขันกับตัวเองในอดีต เช่น ตัวเองเมื่อวาน ตัวเองเมื่อหนึ่งเดือนก่อนนะคะ ตัวเองเมื่อครึ่งปีก่อน ตัวเองเมื่อหนึ่งปีก่อนนะ หากเป็นคนที่มีความพยายามท้าทายอะไรใหม่ๆนะคะ เป็นประจำ ก็น่าจะมีพัฒนาการเพียงพอ จนไม่พ่ายแพ้ให้แก่ตัวเองในอดีตแล้วนะคะ การพ่ายแพ้ให้แก่ผู้อื่น มีส่วนที่ช่วยไม่ได้อยู่ด้วยนะคะ คนเรามีพรสวรรค์ไม่เหมือนกัน จัดสรรเวลาให้แก่สิ่งต่างๆไม่เหมือนกันนะ และในการแข่งขันก็ยังมีโชคเป็นส่วนประกอบนะคะ แต่การพ่ายแพ้ให้แก่ตัวเองเกิดจากความขี้เกียจล้วนๆเลยนะคะ พัฒนาการเกิดจากการเลือกนะ และหากสามารถพัฒนาตัวเองได้เรื่อยๆ คุณก็จะไม่มีวันพ่ายแพ้ให้แก่ตัวเองในอดีตนะคะ การพ่ายแพ้ให้แก่ตัวเองในอดีตหมายความว่าคุณเลือกหนทางแห่งการพ่ายแพ้ ไม่คิดหรอว่าการเลือกความพ่ายแพ้เป็นเรื่องแย่นะ ถ้าไม่มั่นใจว่าจะเอาชนะตัวเองในอดีตได้นะคะ คุณควรจะเริ่มร้อนใจได้แล้ว จงก้าวข้ามตัวเองคนเมื่อวานไปให้ได้นะ ต่อให้ต้องก้าวเล็กๆนะ แต่ก็ต้องพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆให้ได้นะคะ มุ่งเน้นไปที่การพัฒนาตัวเองค่ะ